สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ วันนี้จะพาพี่น้องมากิน ผักทอดกรอบๆนะคะ พี่น้องนี่ครับ
ผักทอดกรอบ
เห็นคนอื่นเขากินก็
ผักอบ ไม่ใช่ทอดผักอบกรอบ
ผักอบ กรอบครับพี่น้องว่ามันจะกรอบขนาดไหนเรามาลองมากินดูกันนะครับ
ครั้งแรกเลยนะ
เพราะ เห็นคนอื่นกินแล้วก็ว่าอยากลองกินดูนะครับ พี่น้องแรงก็ซื้อมาในรถตัดครับ
ถุงประมาณนี้ก็ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบครับนี้ <laughs> ราคายังติดอยู่เลยครับ ครั้งแรกนะครับ พี่น้องเห็นพี่เห็นคนอื่นเคยกินก็อยากลองกินดู
แล้วก็ มีเละ
เทเทใช่ไหม
สีสีส้มเลยนะคะ
เทหมดเปล่า
เทหมดเลย
ไม่หมดก็ค่อยเก็บไว้เนาะ เลิกกิน นี่ครับพี่น้อง เห็นคนอื่นกินก็อยากลองกินดูว่ามันจะกรอบขนาดไหนว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงครับพี่น้อง
นี่ค่ะ ไม่ค่อยเห็น
ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาครับพี่น้องลองกินดูกันครับว่ามันจะกรอบขนาดไหนครับ มาครับพี่น้องเขากินผัก โคเนี่ยค่ะเนาะ เปิ้นโคก็ใจค่ะเนาะเปิ้นอบเมืองเมืองไทยไม่เปิ้นอบไผ่ค่ะเนาะ แล้วก็เป็นผัก
เมียวเมียว
หมากไม้นั่นน่ะเนาะแปลว่า
ผัก
แตงว่ามีหลายเมี่ยวนะคะหมักล่างแล้วก็มันเหลียงว่าที่ไหนค่ะเนาะบนอบให้มันกรอบๆนี่ค่ะว่า
มีเห็ด
มีเห็บหอมไหมคะเนาะ มาหากินจ้อมเหมือนค่ะอันนั้นเป็นอาลูโคนี่ค่ะเนาะ นี่ครับพี่น้องลองกระเจี๊ยบก่อนว่ามันจะกรอบแบบไหนขนาดไหนครับ
มา ถั่วฝักยาว อืม
กรอบจริงๆครับพี่น้อง ส่วนกรอบกรอบจริงๆครับ แต่ว่ารสชาติจะออกหวานเนาะ
ใช่ค่ะ หวานนะคะกรอบอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างเลยนะคะ จะออกหวานหมดนะคะ
ใช่ครับ เห็นคนอื่นกินแล้วกับน้องมนก็อยากลองกินดูว่ามัน จะเป็นยังไงเห็นคนอื่นกินเนาะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเนาะ
มีทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีเห็ดหอม อืม
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมันหรือเปล่ามันม่วงหรือเปล่า
อืม ถั่วฝักยาว นี่คือ อะไรนะ
มัน
เผือก
เอาไป
<laughs> นี่
อันนี้กีวีใช่ไหม
ใช่
มีอันนี้กล้วย
ขนุน นี่คืออะไรลองชิม
น่าจะเป็นมันอันนี้กล้วยครับ
อืมนี่เป็นหัวไชเท้าค่ะ ไม่ใช่กล้วย
อ่า อันนี้อะไรวะ
มัน อืมอืมแข็งมาก <laughs>
นี่ครับ อันนี้ขนุนครับ อืมขนุนหอม
เห็ดหอมค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ
แม่ค้าบอกว่า ถ้าซื้อมาแล้วมันไม่กรอบให้เลี้ยงเอาไปเปลี่ยนได้ครับ <laughs> กรอบจริงๆครับพี่น้อง อันนี้ก็กรอบ ลองกินลองกีวีดูดิ
อืม
อร่อย
ต้นชูรสอยู่ข้างหลังนะคะ
เราให้พี่น้องดู อืมกีวีก็ ออกหวานเหมือนกล้วยนะ กีวี มาเรื่องให้พี่น้องดูต้นชะลด นี่เลยครับพี่น้อง
รอ
นะครับต้นชะลด อยู่ข้างหลังเลยครับ ต้นมันงามมากครับพี่น้อง ต้นมันสวยมากแต่ว่ายอดมันไม่ค่อยมีครับ ยอดมันก็มีแบบ อ่อนๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ เมื่อก่อนเพราะว่ามันสูงมากเนาะ เมื่อก่อนตอนต้นมันเต้นี่ ยอดมันงามงามครับพี่น้องแต่ตอนนี้ ต้นมันงามกว่ายอดยอดมันจะออก ข้างหนึ่งก็ นิดๆเนาะ ไม่ค่อยเยอะ แบบนี้เลยครับพี่น้องบางบางทีเห็นคนอื่นกินก็อยากลอง <laughs> อยากลองเลย
แต่มันก็อร่อยดีนะคะ
ใช่
หวานแต่ว่าไม่หวานมากเนาะกรอบ
ใช่ มันก็มีมีบางอย่างเลยนะที่เป็นผลไม้บางบางอย่างก็หวานมาก
อันนี้ มัน
นี่เลย
จะกรอบอันนี้จะแข็งกว่า แบบนี้ หัวไชเท้า กลิ่นมันน่าจะใช่
อืม อืมเราว่าเป็นมันม่วงนะ
อืมใช่ กินดูสิ
ไม่ใช่เหรอ
ผักแต่ละอย่าง มันก็ ยังมีรสชาติของมันอยู่เนาะ มีกลิ่นของผักอืมจะออกเปรี้ยวๆ เคยว่าเรากินคำเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นของไชเท้า
เราไม่รู้ เหมือน <laughs> เหมือนมันเหมือนกันหมด
มันมันแดง มันเทศนะคะนี่มันเทศ มันฝรั่ง นี่เป็นเผือก เผือก
มันเทศ ที่บ้านก็จะเรียกมันแดงครับพี่น้อง เนาะ อันนี้กระเจี๊ยบที่บ้านเรียก หมักน้อยตวน
น้อยตัว
ขนุนก็หมักล่าง
กล้วยก็กล้วยนะคะเหมือนกันเนาะ
เผือก เออเผือกเผือกที่บ้านก็เรียกเผือกเหมือนกันครับพี่น้อง
<laughs>
เห็บ ที่บ้านก็เรียก
เห็ดหอม
เมืองไทยเขาเรียกเห็ดหอมที่บ้านเขาเรียก เห็บหอม
<laughs> โถโถ
โถก็โถเหมือนกันครับ มันฝรั่งที่บ้านเขาเรียก
อาลู
อาลูแต่อาลูก็ไม่ใช่ภาษาไทยใหญ่นะภาษาพม่า ภาษาไทยใหญ่อะไรไม่รู้
หอมหมด <laughs>
<laughs> ตัวนี้ขนมหอมๆนะ
อืม ลองชิมดูให้มันครบเครื่อง
มันก็ไม่ให้เราเลือกอยู่นะป้า เราเหลือเลือกเอาแบบนั้น บางบางถุงก็จะมีเยอะกว่านี้บางถุงก็จะไม่มีครบเท่านี้นะ
อืม
เขาไม่ให้เราเลือกด้วย
แต่ถ้าเปิดถุงไว้นานมันไม่อร่อยนะมันจะไม่กรอบแล้วก็เหมือน
ใช่ อืม
มีเหม็นกลิ่นน้ำมันเนาะถ้าไว้นาน
ใช่
ถ้าซื้อมาก็
ต้องกินเลยนะ
ต้องกินนะคะ อร่อยจริงๆค่ะถ้าใครยังไม่ได้ลองก็ลองสั่งมากินดูเนาะลองซื้อมา กินดู ถ้าฟันไม่ค่อยแข็งแรงนี่อยากกินเลยนะคะมันอย่างเงี้ย มันเทศ <laughs> มันแข็งลองชิมดู
แม่
อืมสองมาเนี่ย
นี่เหรอ นี่เหมือนกันป่ะ
ไม่ไม่รู้หรอเนี่ย
มันต้องเอา มันอะไรเหมือนกันนะ มันไม่เห็นกลางอ่ะ
ชิมดู ถ้าฟันดีก็ เคี้ยวกับกรอบฟินดีค่ะ น้องก็อยากกิน
ไม่กินหรอกขนมอ่ะ
กินได้ลองมาครับ มันหวาน ฝนตกทุกวันทุกวันเลยค่ะ
มีวันนี้เนาะไม่ตกเนาะ
เราก็ตกแล้วฟ้ามืดหมดแล้ว
ตก ตกก็ดีนะตกกลางคืน แล้วเย็น
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะฝนตก
อืม มันยัง
อืม อิ่มแล้ว
สุดยอดจริงๆนะครับพี่น้อง ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลองซื้อมากินหนูก็ลองซื้อมากินหนูนะครับ
อร่อย แต่มันมีหลายยี่ห้อเนาะเขาบอกว่าบางยี่ห้อซื้อมาแล้วมันจะไม่กรอบแต่อันนี้
ใช่
เจ้าของร้านรับประกันเลยนะคะถ้าไม่กรอบ
เขาบอกว่าถ้าไม่กรอบเดี๋ยวให้เราไปเปลี่ยนเลยครับ
อร่อยจริงๆค่ะ
แต่กรอบจริงๆนะครับพี่น้อง แต่ มันจะออก มันแล้วก็หวานนิดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเปิดถุงไว้นานก็น่าจะไม่ไม่อร่อยเหมือนกันนะเพราะว่ามันกลิ่นน้ำมันนะพี่น้อง
เหม็นน้ำมันเหม็น
แต่ว่าโอบเอาว่าทำไมมีน้ำมัน
ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องใช้น้ำมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงให้พี่น้องดูยอดชะลดอีกนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับพี่น้องต้นมันสูงมากแต่ว่ายอดมันมีแค่ ปลายๆนิดๆครับพี่น้องนี่เยอะมากนะครับ ต้นชะลด แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับ